สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมโอชิมาแล้ว วันนี้เราจะมาวาดรูปชินจัง รูปการ์ตูน จะเป็นไงนั้นปะเราไปดูกันเลย นี่เลยนะที่ผมจะมาวาดในวันนี้ เราไปวาดกันเลย ก่อนอื่นเราก็ลากเส้น <laughs> ลากเส้น ลากเส้นตาม วาดตาวาดปาก ค่อยๆลากเส้นตามภาพเลยนะ แล้วก็วาดกางเกง แล้วก็วาดเท้า ค่อยๆวาด เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วเราก็ลงสี จะเอาสีตามที่เราชอบ หรือว่าจะเอาตามแบบของเขาก็ได้ แต่ผมจะเอาสีที่ผมชอบ ตามใจผมเลย ก็ลงสีไปค่อยๆไล่ขอบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะออกขอบ ค่อยๆทาทีละนิดทีละนิด ลงสีผมลงไม่ค่อยสวยนะ ต้องขออภัยด้วย มือใหม่ กำลังหัดลงสี หัดยังไงก็ยังไม่สวยสักที ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สีแดง ก็จะประมาณนี้นะ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย